สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณจันทร์ศรีนิวได้มีการโพสต์ข้อความ และก็ได้โพสต์คลิป ลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า พี่สวยไม่ปลื้ม ห้ามมายื่นถ่ายฟรี จิกหมีวิ่งหนีแทบไม่ทัน
ไม่กุ๊กกุ๊กอีก โอ้ย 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 ผมต้องหา
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ทำบ้านอีกแล้วหรอ ถ่อยมาก เอาจริงๆ สามมากด้วย นี่คือการแสดงออกต่อคนกันเอง จิมมิชอบถ่อยๆแบบนี้สินะ ไม่เข้าใจไอ้พวกที่ติดตาม แกดูอะไรกัน วันๆรออย่างเดียว วันที่มันติดคุก ไม่มีใครจุดๆเกินมันละ บักจำเลย หลงตัวเอง มันนึกว่ามันเป็นซุปตาร์ เลวไม่มีที่ติจริงๆ แสดงออกมาถึงความเลวอีกแล้ว แต่ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือ ได้เห็นความจุดๆของมันมากขึ้นทุกวัน เพิ่มความเกลียด วันๆต่อเติมบ้านกับรับบริจาค รวยจริงๆนะแก นิสัยอันธพาล อีกไม่นานพวกยูทูบเบอร์จะรวมตัวออกมาแฉมันกันจนหมดไส้หมดพุง ไม่มีใครรักมันจริงหรอกนะ คนแบบนี้ที่อยู่กันเพราะผลประโยชน์ล้วนๆ ทำไมต้องไปอดทนอยู่ตรงนั้นวะ ไปหาอะไรอย่างอื่นทำเถอะ คนเรามันมีศักดิ์ศรี ที่ไม่ดูช่องจิมิ เพราะแบบนี้แหละ มันขว้างมันอะ มันก็กะเผื่อถูกนะ ทำเป็นไม่มอง บักปอบ กวนทีน เรามาต่อกันที่ทางด้านของป้าบุหลันกันต่อนะคะ โดยป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความที่ว่า คดีประหลาดราดไม่ลง ในดินแดนอันไกลโพ้น ฉากหลังคือภูผาและป่ารกชัด ยังมีคดีฆาตกรรมซ่อนเงื่อนความโลภหลง ความงมงาย และความเชื่อในไสยเวทมนต์ดำที่แปลกประหลาดไปกว่านั้น ตัวจำเลยในคดีกลับกลายเป็นคนโด่งดัง มีอิทธิพลในท้องถิ่นนั้น เพียงชั่วข้ามคืนพลิกหน้ามือเป็นหลังตีนก็ว่าได้ จากไอ้ขี้เกียจสันหลังยาว ไอ้ขี้เมา ไอ้ขี้ชู้ ไอ้ขี้อูตบตีลูกเมีย จนชื่อเสีย มีแต่คนรังเกียจเหยียดหยัน ไม่มีใครอยากจะคบหา จากขี้ข้ากลายเป็นผู้ดี เพราะต้องคดีฆ่าเด็กตาย จากคนสกอยตอกต่อย กลายเป็นมีอดีตชาติยิ่งใหญ่ มีทานบารมีสูงส่ง จนสามารถเรียรายเงินหลักล้าน ได้เพียงชั่ว3 วัน เนรมิตลานมันให้เป็นลานพญานาค ทุกสิ่งทุกอย่างไหลมาเทมา ทั้งชื่อเสียงเงินทอง สิ่งของเครื่องใช้ ทุกอย่างเปลี่ยนไป ยกเว้นสันดานของผัวเมีย ว่าที่ฆาตกร ความโลภความหลงยังคงเต็มเปี่ยม โชคร้ายที่นำสิ่งดีๆมาให้ โดยที่ไม่คาดฝัน ว่าชาตินี้จะได้มีฝาบ้าน จะได้พบเห็นได้สัมผัสสังคมคนชั้นสูง เบิกเนตรสองว่าที่ฆาตกร ให้อยากนั่ง อยู่บนบัลลังก์เมฆาตราบชั่วฟ้าดินสลาย ความกลัวต่อโทษทัณฑ์ โทษประหาร ลดน้อยลงเรื่อยๆ เมื่อเม็ดเงินไหลเข้าบัญชี ได้เที่ยวได้กินของดี ของฟรี หนักเข้าสิ่งที่ก่อกินหัวใจ สองผัวเมียก็คือ ความกลัวจะตกสวรรค์ เมื่อมีที่ปรึกษาหัวหมอหนีคดี มาเกาะเป็นเห็บหมา คอยดูดเลือดหมาสองตัวผัวเมียอีกต่อ กระซิบบอกความลับที่จะทำให้เกาะคีเมฆบนฟ้าได้นานๆ ก็คือต้องมีคอนเทนต์ทำตัวให้อยู่ในวังวนโหนกระแส ต้องมีพายุเข้า ต้องมีเรื่องราวให้คนพูดถึงตลอด และที่สำคัญ คดีจบ คนก็จะลืมเลือน ดังนั้นต้องยาว ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะคดี สุดท้ายมันก็ต้องจบ และหายไปจากความอยากรู้อยากเห็นของคน ดังนั้นเจ้าสองผัวเมียจงกอบโกยเถอะทำให้มันยืดยื้อที่สุด เพื่อที่จะกอบโกยให้นานที่สุด พอรู้เคล็ดลับแล้วสองผัวเมียก็ไม่รอช้า โหนกระแสด้วยการตีทนายก่อนตีงู ยุทธการที่นอกจากจะดังแล้ว จะเรียกร้องความสนใจ จากความสงสารว่าถูกเท แล้วยังสามารถกำจัดทนายที่จะทำให้คดีจบไวไม่เยินเยอซึ่งเป็นอุปสรรคของการโกบโกยนานๆถีบทนายออกไป แล้วยังต้องเป็นกระแสด้วยการยังไม่แต่งทนายใหม่ ตามยุทธศาสตร์ที่ทนายใหม่วางไว้ ให้ลากยาวๆกินยาวๆไปด้วยกัน จำเลยหาเงินทนายหาเสียง ความคิดลากคดียาวเพื่อให้อยู่ในกระแส และสามารถกอบโกยได้นานก่อนไฟจะสิ้นเชื้อนั้นรวมไปถึงการวางแผนให้แพ้ชั้นต้น ทั้งนี้ถ้าแพ้เหล่า FC จะกรีดร้องเรียกหาความยุติธรรมที่คิดว่ามันซื้อได้ด้วยเงินการระดมทุนครั้งใหญ่ จะเกิดขึ้นในทุกรูปแบบแอบโอนแอบบริจาค หรืออุดหนุนสินค้าไปถมบ่อเกิดการเตรียมแพ้ชั้นต้นไม่ใช่เรื่องยากแค่ไม่กระตือรือร้นจะสู้คดีในแนวทางที่ควรสู้ แต่แค่ยื่นข้อสู้ไว้กว้างๆให้สามารถหยิบมาใช้ได้ในชั้นอุทธรณ์เช่นการสู้ด้วยการสอบสวนมิชอบเพื่อจะหาทางทำให้หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์นั้นอ่อนน้ำหนัก และเมื่ออ่อนก็จะเกิดคำถามสงสัย เอ๊ะใช่แน่หรือ พอสงสัยตามแนวคดีมักจะยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยพ้นผิด ตามหลักที่ว่าปล่อยคนผิด100 คนดีกว่าลงโทษคนบริสุทธิ์เพียงคนเดียว พอรู้ว่าต้องสู้อยู่สามศาลพอรู้ว่าถ้าแผนพลาดทั้งสองต้องรับโทษเต็มทั้งที่รู้แต่ความโลภมีมากกว่าความกลัวเกรงละอายต่อบาป มุมปากที่ยิ้มเสี่ยวแต่ตาโรยแสงยังคงมองเห็นแต่ผลประโยชน์เพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วดราม่ามาถึงขนาดนี้ เอาเงินมาแลกเอาความสุขไป ขายวิญญาณให้ซาตานขายครอบครัวลูกเต้า ขายความรักแลกไว้เป็นเงิน คดีนี้ราดยังไงก็ลงยากเมื่อมันถึงจากความโลภมักใหญ่ไฟสูงมันเกิดขึ้นมา จากความโลภของตนความมักใหญ่ไฟสูงของตนมันก็จะจบลงก็ต่อเมื่อหมดโลภแต่มันจะหมด หรือโลภมาค่อนชีวิตแล้ว